ที่เป็นบลูทูธเวลาเขาออกไปนอกบ้านอะสมมติเขาคิดได้อุ้ยลืมปิดไฟเขาก็
อ๋อก็เลย
แค่นี้ไหลออกไป
เป็นอะไรคะ เป็นอะไร โอ้ยเนาะ เออ เออเออเออ เออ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 
น้องเหนือทำอะไร
โอ้ขาลันข่อยมันสิถือกันไหน
เหนือทำอะไรลูก
จะ จีจะ อาจีจะ จะเอะ อาจะจะ อาจะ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  เนี่ย อันมันพอดีบ่งามบ่ได้บ่เนี่ย เฮ็ดจังไดจังว่าสิฮู้จักคำว่าพอดีบ่งามบ่เฒ่า
อุ้ยสนุกเข้าละสนุกกันใหญ่เลย สนุกกันใหญ่เลย ไอเสียงดัง
โอ้
เอ้ยไอหมาเสียงดังเอ้ยหมาน้อยปู่เอ้ย นู่นแน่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 ใครเสียงดังใครเสียงดังนะ ใครเสียงดังนะครับ น้องเหนือเสียงดังใช่ไหม น้องเหนือทำอะไร
ทำเสร็จไว กินไว มาเด้อค่ะ